นะครับ ผมได้ย้ำ หลายๆเรื่องนะครับแต่ที่สำคัญ มีอยู่สองเรื่องที่เกี่ยวกับ คนที่จัดประเภทตามช่วงอายุนะครับ ผมได้พูดถึง งานเยาวชน นะครับกับงานผู้สูงวัยนะครับ งานเยาวชนนะครับก็ เน้นเรื่อง เมกะแฮกกาตอนนะครับคือเอาเด็กเนี่ยมา ช่วยกันคิดช่วยกันระดมสมองใช้เทคโนโลยีชั้นสูงนะครับควานหาความรู้นะครับที่มีอยู่ใน ไซเบอร์ด้วยนะครับแล้วก็ช่วยกันนำเสนอว่าประเทศชาติ จะเดินไปทางไหนนะครับ ตอนนั้นก็อยู่ในสภาพที่ เยาวชนนะครับอายุ ในวัยนักเรียนจนถึงวัยมหาวิทยาลัยมีความ สนใจในทางการเมืองนะครับ แล้วก็ ออกมาเคลื่อนไหวกันนะครับ ผมเข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการผมก็คิดว่า เรื่องของเยาวชนเป็นเรื่องสำคัญนะครับเราจะไม่ ดูแต่เรื่องของนิสิตนักศึกษา หรือว่าบัณฑิตหรือว่าดุษฎีบัณฑิตมหาบัณฑิตเท่านั้นนะครับแต่เราจะดูว่าพวกเขาเป็นเยาวชน นะที่มาอยู่กับเราเนี่ย นะเขาเป็นเยาวชนด้วยเพราะฉะนั้นก็จัดกิจกรรมที่จะทำให้เขาเข้ามามีส่วนในการเป็นส่วนหนึ่งของชาติบ้านเมืองนะครับที่สร้างสรรค์นะครับเพราะฉะนั้นก็ได้ประกาศว่าจะทำเมกะแฮกกาตอนนะครับ แล้วก็ประกาศว่าจะทำ e-sport นะครับทำกีฬา แบบที่ ไฮเทคนะครับเป็น e-sport แทนที่จะเป็นสปอร์ตแบบปกตินะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่อง forecast foresight นะครับ foresight ที่ไม่ใช่ forecast นะครับ forecast นี่คือการทำนาย foresight คือการทำนายด้วยและคิดด้วยว่าจะทำอย่างไรให้ไปสู่อนาคตที่ทำนายเอาไว้ แต่เลือกนะครับเลือกที่จะไปสู่ ที่ทำนายเอาไว้หลายๆทางเลือกทางที่ดีที่สุดสำหรับประเทศ สำหรับชุมชนนะครับแต่เอาเยาวชนเนี่ยมาช่วยทำ foresight นะครับเพราะฉะนั้นเยาวชนเนี่ยก็จะทำ Mega Hackathon นะครับจะทำ foresight แล้วก็จะทำ e-sport นะครับ กับอีก ช่วงอายุหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือ ผู้เกษียณนะครับอายุ 60 65 ไปจนกระทั่ง ถึง อายุ เท่าไหร่ตราบใดที่ยังมีพลังนะครับก็จะเปลี่ยนให้จากเดิมที่เรามองผู้เกษียณเป็นผู้มีปัญหา เป็นผู้ที่เป็นปัญหานะครับเป็นผู้ที่กำลังจะป่วย หรือคนที่พักผ่อนอยู่เฉยๆนะครับเราจะเปลี่ยนให้เป็นพลัง จะเปลี่ยนให้เป็นพลังนะครับ แต่ก็ใช้เวลาเตรียมตัวนานสักหน่อยนึงนะครับนานสักหน่อยหนึ่ง มาถึงวันนี้ก็ประมาณ6 เดือนแล้วนะครับท่าน ผู้อำนวยการวช.ก็เป็นเจ้าภาพหลักนะครับเชิญองค์กรอีก 20 องค์กรทั้งที่อยู่ในกระทรวงอว.และไม่อยู่ในกระทรวงอว.นะครับมาร่วมกันเป็นสักขีพยานมาทำ MOU กันนะครับว่าจะเปลี่ยนผู้ที่เกษียณให้เป็นพลังอย่างไรนะครับ ท่านผู้มีเกียรติครับผมเนี่ย ปีนี้อายุ 67 นะครับ ผมเนี่ย เคยผ่าน เมืองไทยนะครับแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยที่เน้นความสำคัญของคนในแต่ละช่วงวัยไม่เหมือนกันนะครับ ตอนผมเกิดเนี่ย นายกรัฐมนตรียังเป็นจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับท่านริเริ่มวันเด็ก ท่านริเริ่มวันเด็กนะครับ ทำไมท่านริเริ่มวันเด็กเพราะว่าประเทศไทยแต่ไหนแต่ไรมานะครับเป็นประเทศที่ ประชากรเบาบาง เป็นมาตั้งแต่หลายร้อยปีแล้ว ในสมัยอยุธยาก็เป็นอย่างนี้สุโขทัยก็เป็นอย่างนี้รัตนโกสินทร์ตอนต้นตอนกลางก็เป็นอย่างนี้นะครับคือ เรา ไม่ค่อยมีคนเรามีประชากรเบาบางมากนะครับ ตอนที่ผมเกิดเนี่ยนะครับ จำได้ไปอ่านเอกสารย้อนหลังนะครับช่วงปีที่ผมเกิดเนี่ย 2490 ปลายๆนะครับ ประชากรไทยมี 18 ล้านคนเท่านั้นเอง นะครับแต่ก็ถือว่าขึ้นมามากแล้วนะครับตอนเกิดเหตุการณ์ 24 มิถุนายน 2475 คนไทยมี 12 ล้าน มี 12 ล้านเองแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องการให้คนไทยเกิด ต้องการให้คนไทยเกิดนะครับต้องการให้เด็กที่เกิดมาแล้วเนี่ย มีชีวิตอยู่รอดก็ทำให้แม่ที่มีลูกหลายๆครั้งเนี่ยคลอดลูกแต่ละครั้งเนี่ยก็ยังอยู่ ไม่ตายในขณะคลอดหรือตายหลังคลอดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับเด็กนะครับ แล้วก็ผมก็จำได้นะครับตอนผมเป็นเด็กเนี่ย ไปที่ไหนก็มีแต่คนท้องครับ มีแต่คนท้องอ่ะเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วคนท้องทั้งนั้นครับแล้วก็ครอบครัวหนึ่งก็มีลูก4 คนเป็นอย่างน้อยนะครับแต่ว่า6 คนนี่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ แล้วก็จัดงานวันเด็กกันนะครับเด็กแต่เดิมเนี่ยก็ไม่มีใครสนใจมากหรอกนะครับรัฐบาลก็มาสอนพวกเราว่าเด็กคือทรัพยากรเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้านะครับก็ทำวันเด็กกันนะครับ แต่ในช่วงที่ผมเกิดเนี่ย เยาวชนอันหมายถึงเด็กที่อยู่ในวัยเรียนนะครับ ทั้งมัธยมทั้ง มหาวิทยาลัยเนี่ยก็ยังน้อยอยู่นะครับแล้วก็ มหาวิทยาลัยและโรงเรียนเนี่ยมีปัญหาก็คือหาคนเรียนไม่ค่อยได้ นะครับหาคนเรียนไม่ค่อยได้นะครับ ธรรมศาสตร์เนี่ยเป็นมหาลัยเปิดแต่ก็ยังหาคนเรียนไม่ค่อยได้เพราะว่าต้องทำงานหารายได้จนไม่มีเวลาที่จะปลีกตัวมาเรียนหนังสือได้นะครับจุฬานี่ก็เป็นความใฝ่ฝันของเด็กกรุงเทพเด็กที่มีฐานะดีที่ว่าไม่ต้องดูแลตนเองพ่อแม่ดูแลระหว่างที่เรียนได้นะครับ โรงเรียนสวนกุหลาบเทพศิรินทร์สมัยนั้นยังไม่ต้องสอบคัดเลือกนะครับเดินเข้าได้ นะครับ แต่ว่าพอผมเข้ามหาวิทยาลัยนะครับ ผมก็ตกมาสู่ยุคที่ว่าเยาวชนคืออนาคตของชาติ ในยุคที่ผมเข้ามหาลัยเนี่ย เกิดปัญหาที่ว่าโรงเรียนไม่พอ มหาวิทยาลัยไม่พอนะครับเกิดหลักสูตรทไวไลท์ขึ้นมาเยอะแยะนะพวกเราหลายคนก็เป็นผลผลิตของหลักสูตรทไวไลท์นะครับ บางที่ก็เรียกว่าภาคค่ำบางที่ก็เรียกว่าทไวไลท์นะครับบางที่ก็เรียกว่าหลักสูตร พิเศษนะครับเพื่อขยายโอกาสนะครับก็ เยาวชนเป็นพลังที่สำคัญมากในตอนนั้นนะครับ ตอนที่เกิดเหตุการณ์ 14 ตุลาคมนะครับซึ่งผมมีส่วนไปร่วมกับเขาอยู่นิดหน่อยนะครับ ในตอนนั้นเนี่ยนะครับเราก็รู้กันว่าเยาวชนเนี่ยเป็นพลังที่สำคัญมาก นะครับ แล้วไม่ใช่สำคัญมากอย่างเดียวนะครับมีมากด้วย เยาวชนเป็นคนส่วนใหญ่เลยนะครับ 14 ตุลาคมเนี่ยคนในวัย มหาวิทยาลัยกับหลังมหาวิทยาลัยนิดหน่อยหรือว่าก่อนมหาวิทยาลัยนิดหน่อยเนี่ยเต็มสนามหลวงเต็มถนนราชดำเนินนะครับเป็นภาพสะท้อนนะครับว่าเยาวชนเนี่ยนอกจากสำคัญเพราะเป็นคนที่มีการศึกษาอย่างเป็นทางการเป็นรุ่นแรกๆของครอบครัวนะครับแล้วก็ยังมีจำนวนมากด้วย นะครับ จากนั้นผมก็ได้อยู่มานะครับ จนมาถึงวันนี้อายุ 67 เนี่ย ก็เกิดทฤษฎีโยขึ้นมาโย Young and Old คือว่า เขาก็บอกว่าคนในวัยนี้เนี่ยเป็นคนที่ยังแข็งแรงอยู่ นะครับแล้วก็สะสมความรู้สะสมประสบการณ์อะไรมาไม่น้อยนะครับ ยังเป็นทรัพยากร บุคคลที่มีคุณค่าและที่สำคัญเยอะด้วย นะครับ ปีนี้หรือปีหน้านะครับ คนที่อายุ 60 ขึ้นไปเนี่ยมีประมาณ 20% ของประชากรนะครับ 20% ของประชากรนะครับหมายความว่าคนไทยเดินมา 5 คนเอาก้อนหินปาไปเนี่ยนะครับ1 เม็ดจะตกอยู่บนหัวของคนที่อายุ 60 ขึ้นไป นะครับท่านที่นั่งอยู่ณที่นี้จำนวนไม่น้อยก็เป็นคนยุคเดียวกับผมคือยุคโย นะโยก็คือ young and old นะ ท่านผู้ว่าววของผมเนี่ยก็กำลังจะเป็นโยในเวลาไม่นานละนะครับท่านประธานกสวท่านหมอสุทธิพรเนี่ยนะครับก็อ่อนกว่าผมรุ่นเดียวนะครับดูหน้าตาเนี่ย ไม่เหมือนคนอายุ66นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีคิดของฝรั่งที่คิดแล้วเราไป คิดตามนะครับในตอนแรกก็คิดตามแบบผิวเผินก่อนนะครับก็เห็นคนเกษียณเนี่ยเป็นปัญหา นะครับเห็นคนเกษียณเป็นปัญหาเห็นคนเกษียณเป็นค่าใช้จ่าย นะครับเห็นคนเกษียณเป็นสวัสดิการ ที่เราจะต้องทำให้จ่ายให้นะครับ แต่ว่าเมื่อเรามีประสบการณ์มากขึ้นนะครับบวกกับทฤษฎีใหม่ๆของฝรั่งเรื่องโยเนี่ยนะครับคือคนแก่เป็นพลังได้คนเกษียณเป็นพลังได้ก็ทำให้ผม ได้ตระหนักว่า ในยุคนี้เนี่ยใครๆก็เป็นห่วงเรื่องเด็ก นะครับเดี๋ยวจะเดินขบวนกันอีกหรือเปล่าหรือจะอะไรต่ออะไรแต่จริงๆแล้วเขามีจำนวนน้อยที่สุดเพราะไม่เกิด ไม่มีการเกิดสักเท่าไหร่นะครับ มันแสดงออกที่โรงเรียนของเราก็จำเป็นจะต้องปิดหลายโรงเรียน นะครับหรือปิดเป็นสัดส่วนหลายเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเด็กนักเรียนน้อยแล้วก็แสดงออกที่ TCAS ของเรานะครับรับตั้งไม่รู้กี่รอบก็ยังได้คนไม่ครบ เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในขณะที่สื่อในขณะที่สังคมจ้องจับไปที่คนในวัยยัง คือวัย นักเรียนจนถึง ปริญญาตรีเนี่ยนะครับความเป็นจริงที่มันแอบซ่อนอยู่ก็คือว่าคนที่มากเนี่ยมันคือคนในวัยโย แล้วก็คนในวัยโยเนี่ยนะครับสามารถที่จะมาเป็นพลังได้นะครับในทาง สุขภาพนะครับก็มีหนังสือออกใหม่เยอะนะผมไปเดินตระเวนดูนะครับตอนนี้มันก็มีทฤษฎีที่ว่าที่มันสุดขั้วที่สุดนะแต่มันอาจจะจริงก็ได้นะบอกว่าการแก่เนี่ยมันเป็นโรคชนิดหนึ่ง สามารถที่จะแก้ไขได้หมดนะครับเขาท้าทายว่าความแก่เนี่ยไม่ใช่ธรรมชาติ นะครับความแก่เนี่ย มันเป็นธรรมชาติที่เป็นอยู่เวลานี้ก็จริงแต่เราสามารถเข้าไปปรับปรุงแก้ไขธรรมชาติยืด อายุ ของคนออกไปได้นะครับและก็ยืดอายุที่มีสุขภาพดีออกไปได้ด้วยนะครับเป็นศาสตราจารย์มีชื่อของมหาวิทยาลัยมีชื่อของตะวันตกนะครับ มันมีพื้นฐานทาง วิทยาศาสตร์รองรับนะครับซึ่งประเดี๋ยวท่านวิทยากร 4-5 ท่านที่จะมาพูดเนี่ยคงขยายความได้ดีกว่าผมอีกเยอะนะครับ นอกจากนั้นเนี่ย การที่ คนเหล่านี้เนี่ยเป็นคนที่เป็นคนส่วนใหญ่ของประชากรนะครับ แล้วก็สำคัญเพราะว่ามีประสบการณ์อะไรมาเยอะเนี่ย เราจึงคิดที่นอกกรอบพอสมควรนะครับเราคิดว่าจะเปลี่ยนเขาให้มาเป็นพลัง จะเปลี่ยนเขาให้เป็นพลังนะครับ ในการนี้ก็คง เห็นอยู่ที่ว่าเรามีคนทั้ง 21 หน่วยงานมาจับมือกันเนี่ยมันชี้ให้เห็นว่าการที่จะเปลี่ยนคนเกษียณให้เป็นพลังเนี่ยมันมีกระบวนการมีรายละเอียดมีข้อปลีกย่อยเยอะแยะนะครับ ทั้งเรื่องสุขภาพทั้งเรื่องการเรียนรู้ทั้งเรื่องการเข้าคนรุ่นก่อนๆได้นะครับ ถ้าคนในวัยโยเนี่ยไม่ฟังใครคิดว่าตัวเองเก่งเพราะว่าอยู่มานานก็จะเข้ากับคนอื่นไม่ได้ นะครับก็ต้องมีจิตวิทยาว่าด้วยจะทำยังไงให้คนโยเนี่ยมี positive thinking มีความคิดในเชิงบวกนะครับ ทำยังไงที่จะให้คนในวัยอื่นๆได้เห็นว่าคนในวัยโยเนี่ยมีประโยชน์ นะครับและที่สำคัญน่ะสังคมจะต้องฝึกที่จะเห็นคนทุกวัยมีความหมายหมด แล้วก็ต้องฝึกที่จะไม่เห็นคนต่างวัยเป็นปรปักษ์เป็นคู่แข่ง เป็นคู่เปรียบเทียบนะครับผมคิดว่า อันนี้ต้องวกกลับมาสิ่งที่ดีงามที่มีอยู่ในศาสนาพุทธมีอยู่ในวัฒนธรรมไทยซึ่งดีเหลือเกินคือประสานคนทุกช่วงวัยได้ด้วยกันหมดนะครับในครอบครัวก็เป็นคน2รุ่น3รุ่น4รุ่น5รุ่นได้ก็ยิ่งดีนะครับใน จังหวัดในอำเภอก็คนทุกวัยมีความหมายหมดนะครับคนหนุ่มคนสาวก็มีกำลังมีความว่องไว นะครับมี ความไม่รู้อะไรหลายๆอย่างซึ่งจำเป็นในการที่จะทำให้งานสำเร็จนะครับ บางทีรู้ไปหมดก็ทำอะไรไม่สำเร็จนะต้องไม่รู้บ้าง ส่วนผู้สูงวัยก็เต็มไปด้วยปัญญามีประสบการณ์แล้วก็ยังมาบวกกับจิตใจที่ตามโลกทันนะครับจะทำให้โย มีบทบาทได้โยต้องตามโลกทัน ถ้าโยก็ตามโลกไม่ทันโยก็จะหงุดหงิดนะครับ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายต้องทำยังไงให้โยเนี่ยตามโลกทันด้วยนะครับ พูดโดยสรุปผมเห็นโอกาสผมเห็นอนาคตผมเห็นความหวังของประเทศนะครับมันอยู่ที่มุมมอง มันไม่ได้อยู่ที่ข้อเท็จจริงอย่างเดียวมันอยู่ที่มุมมองนะครับข้อเท็จจริงเนี่ยถ้ามองด้วยมุมมองที่ต่างกันมันก็จะเห็นอะไรไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ดังที่ผมพูดมาเมื่อกี้นะครับขอสรุปอีกนิดเดียวว่าเดิมเรามองว่าคนสูงวัยเป็นปัญหามีปัญหาจะเป็นปัญหาจะเป็นตุ้มถ่วงสังคม อันนี้เป็นข้อเท็จจริงมองด้วยมุมมองแบบนี้นะครับแต่ว่าข้อเท็จจริงแบบเดิมเนี่ยแต่มองด้วยมุมมองใหม่นะครับ บวกกับหลักฐานบวกกับหลักวิชาที่ผมยกเป็นตัวอย่างเนี่ยครับ โยเนี่ยเป็น เป็นเศรษฐกิจโยเนี่ยทำรายได้ โยเนี่ยเป็นพลัง นะครับและโยเนี่ยจะ เป็นคนที่นอกจากมีอายุมากแล้วยังมีสุขภาพดีด้วยนะครับ ก็จะเป็นพลังของบ้านเมืองนะครับ ก็ขอให้การ ลงนาม MOU กันวันนี้นะครับกลายเป็นปฏิบัติการที่เป็นจริง นะครับ ขอให้พวกเราทุ่มเทคิดทุ่มเททำงานแล้วก็มีความ สมัครสมานแล้วก็รวมทั้งเห็นภาพใหญ่ๆร่วมกันนะครับแล้วก็แยกกันไปทำงานไม่เป็นไรแต่ว่าตลอดเวลาเห็นภาพใหญ่ๆร่วมกันครับขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่านขอให้อายุยืนนะครับ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงขอบคุณครับ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับศาสตราจารย์พิเศษดร.เอนก เหล่าธรรมทัศน์นะครับน่ารักมากเลยนะครับ จากที่ท่าน